สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะ สนามครับที่เราได้มาก็จะเป็นผลของการได้รับไอเทมอ่อนนะครับ ซึ่งจะได้รับ หนึ่ง ชิ้นในตอนช่วงรอบที่ สองขีดห้า หรือว่า สามขีดห้า ครับ โอ้โห ตัว สามบาท สองตัวเลยนะครับ ได้เผ่ามาเป็นน็อกซัสเผ่านี้เปิดมาก็คือได้เลือดได้ damage ทั้งกายภาพทั้งเวท ก็เดี๋ยวเรายืนพื้นที่น็อกซัสแล้วกันนะครับ เอ้า ตัวสามบาทมาอีกสองตัว เป็นกาเลนกับลิซันด้านะครับ ก็กาเลนได้คู่อยู่ เป็นคลาส Juggernaut ครับ ลด damage ได้ ส่วนลิซันด้าถ้าจะไม่ผิดก็คือ Invoker นะครับ ได้ mana เด้ง ซึ่งก็เท่ากับว่าผมเอาไปใช้ต่อได้เลย ต้นเกมเราได้ตัวสามบาทสี่ตัวนะฮะ อ่ะ Augment ครับศัตรูตายครับ เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้สุดได้ heal ฮะ ก็เหมือนค่าได้ heal นะครับ พอได้อยู่ อันนี้ได้ความเร็วไม่เอาครับ อันนี้ได้ล้าง ซี ซี ก็น่าสนใจดีแต่ผมจะเอาเป็น damage แล้วกันนะครับ ไม่ติดเพื่อนได้ damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งกายภาพทั้งเวทเลย ซึ่งเราอาจจะไปเน้นทางคาตาลีน่าก็ได้ เป็นน็อกซัสแล้วก็โรกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัวมาแบบไหนบ้าง ตอนนี้ไปเวลสี่ก่อนเปิด Juggernaut มาได้ยืนนะครับ รอบนี้ครับเจอกับลูเซอร์ฮะถึกทนจะไปวอยหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่วอยก็ยอร์เดนนะฮะ เท่าที่เห็นบ่อยๆ ซึ่งก็จะมีทั้งเล่นแล้วก็ไม่เล่นนะ พวกวอยเนี่ยถ้าตัวสามดาวเยอะ ตัวที่ summon ออกมามันก็ได้เลือดเยอะ damage เยอะนะครับ ยอร์เดนก็เหมือนกัน ต้นเกมก็โดนดึงตัวไปกันเพียบเหมือนกันนะฮะ บางทีผมก็จะเล่นไม่ได้เล่นเหมือนกัน โดนดองตัวกัน ยิ่งยอร์เดนนี่หนักเลยนะครับ ต้องสามดาวสามตัวปะมีรอบหนึ่งผมเล่นแบบสุ่มยังไงก็ไม่เจอนะฮะ เพราะว่าคนดองเยอะ ดองจริงๆ ไม่เล่นสองดาวเกือบสามดาวอยู่ในคลังอ่ะ <laughs> ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ตัดกำลังไป ช่วงนี้มันก็กำลังมาแรงนะครับ ทั้งวอยทั้งยอร์เดนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราเล่นเป็นน็อกซัสแล้วกัน สามบาทมาถึงสี่ตัวฮะ แล้วผมก็ได้เวลคอตมาด้วย เวลคอตไม่รู้จะไปคู่กับใคร มีก็ลักนุ่นเลยนะครับ ที่ไปต่อเดเมเซียกับการเล่นได้นะ แคสซิโอเปียสองดาวครับ อันนี้น็อกซัสชูริมาชูริมาน่าจะไม่ได้เล่นนะครับ น็อกซัสเรามาแรงเลย เปิดได้แล้วนะครับ ต่อด้วย Juggernaut ยืนไป เดี๋ยวอาจจะลิซันด้าฮะ Invoker ไม่ก็ทำ Rogue ให้กับคาตาลีน่า รอบนี้ครับเจอกับ Challenger ครับ เปิดมาขั้นหนึ่งครับ สองดาว สามตัว มี Infinity Edge อยู่ที่ทริสฮาน่านะครับ Gunner โอ้โห ฝั่งเราเก็บแนวหน้ามาได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เหลือด้านหลังแล้ว ไหวไหมเนี่ย เออแลกกันไปครับ เหลือทริสฮาน่าสุดท้ายครับ กับของเราแคสซิโอเปีย skill ไปวู้ได้แรงอยู่นะครับ ภาษาน็อกซัสนี่ได้เรื่องเลย โอ้ สุดยอด ก็จะมีโบนัสความเสียหายด้วยนะครับ เป็น stack stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราชนะ สองทีม ก็คือได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราชนะได้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอะไรที่โหดและแรงอยู่นะฮะ <laughs> น่าสนใจดีและเราได้แบบตัว สาม บาทเรียงมาเลยฮะ สองตัว โอ้โห ไอเทมครับเหลือแค่นี้ฮะก็หยิบมาเป็นผ้าคลุมนะครับเผื่อไปทำ Ionic ให้คาตาลีน่าก็ได้หรือว่าไปทำยังไม่รู้จะเล่นใครนะฮะยังไม่รู้จะเล่นใครดาเลียสมันก็ไปแบกได้คาตามันก็แบกได้อยู่แล้วซึ่งถ้าเราไปทางดาเลียสก็เดี๋ยวหาดาบครับ Bloodthirst นะครับตอนนี้ไปที่เลเวลห้าฮะเปิด Invoker เน้นแนวหน้าก็ได้ครับหรือจะใส่ลิซานด้าก็ได้ฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าแนวหน้าจะแตกเร็วหรือเปล่า รอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนนะฮะมี multicast อยู่ขั้นหนึ่งครับทีมโม่ skill ได้สองครั้งผมขายเก็บตังค์แล้วกันครับเวลคอร์ดน่าจะไม่ได้เล่นแหละซอสเลอร์ไม่มีคู่นะครับจะเน้นทางน็อกซัตแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าไปทางคาทาดีหรือว่าไปทางดาเลียสดี หยิบวายมาขำๆอันนี้คือบลูเซอร์นะฮะไม่มีเลยไม่มีเลยในทีมอย่างดีก็เป็นเซตนะเซตนี้ได้จักเกอร์นอตนะครับชูริมาน่าจะไม่เล่น รอบนี้ครับลองเอาลิซานด้าลงไปนะครับมันก็จะได้ skill stun มันนิดนึงครับแล้วก็ได้ damage มันหน่อยนึงเจอกับบรูเซอร์ฮะถึกทนโชแกตเรียบร้อยไปอ่ะโอเคครับดูแล้วน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าตัวเราเหลือเยอะกว่าแล้วนะครับโอ้โหน็อกซัตนี่แรงจริงๆนะฮะนี่ยังไม่ได้ใส่ item อะไรเลยนะ เวียโก้ฮะสองดาวอันนี้ผสานโรกนะครับผมทำทิ้งไว้ยังไม่รู้จะเน้นใครเดี๋ยวดู item ก่อนว่ามาทางไหนตอนนี้ได้คาถามาก็ไปเน้นทางเวทก็ได้ครับเน้นทางคาตาลีน่า นี่ครับ item ค่อนข้างมาทางคาตาลีน่าอยู่นะฮะเซตนี้ก็จะเป็น Rogue เหมือนกัน อืมดาบมาอย่างนี้ก็คือไป Bloodthirst ได้เหมือนกันนะฮะ Bloodthirst ให้กับดาเลียสหาธนูมาสักอันทำ Titan damage ก็โหว่ามันมีอยู่ละหรือเดี๋ยวหาดาบอีกชิ้นหนึ่งครับทำ Infinity Edge ก็ได้ฮะโอ้โหสองดาวแล้วนะฮะโอเคเลยเน้นดาเลียสดีกว่ามั้งไหนๆสองดาวแล้วนะครับลุ้นไปสามดาวเลยอะตอนนี้หยิบตัวน็อกซัตมาว่าจะไปสักขั้นสองแล้วเดี๋ยวจักรนอตอาจจะสองให้ดาเลียสครับได้ลด damage จะได้แบบยืนได้นิดหนึ่ง เดี๋ยวรอดู augment ก่อนนะครับมี augment อะไรน่าสนใจฮะส่วนจักรนอตเนี่ยลดความเสียหายได้ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์นะครับในขั้นแรกยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวทำดูดเลือดให้เป็นตัวเลือกแรกๆก็เป็นอะไรที่ทำให้ยืนได้ส่วน damage เนี่ยฮะยังไม่ได้ใส่อะไรเลยครับโดดสับไปห้าร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ถ้าฆ่าได้ recast อีกรอบหนึ่งนะครับกระโดดสับได้รัวๆตอนนี้ก็ห้าสิบเปอร์แล้วนะครับชนะมาห้าทีมละ augment ครับมีเป็น damage ครับได้เมื่อศัตรูตัวแรกของศัตรูตายนะครับมี augment ฮีโร่ของเซตนะฮะวันนี้ไม่เน้นเซตวันนี้จะเน้นดาเลียสออกมาเป็น Healing Orb อีกแล้วนะครับเพื่อนร่วมทีมได้ห้าร้อยหน่วยเป็นค่าได้ฮิวนะแต่เพื่อนได้ อ่ะ อุ้ย ดีดีกว่ามั้ง Juggernaut นะฮะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ เปอร์เมื่อพลังชีวิตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จัดไปฮะ ผมจะเน้นทางดาเลียสครับ ได้ตัว Juggernaut เพิ่มขึ้นมานะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็น Noxus Juggernaut สองอย่างพอ เท่ากับว่าถ้า Noxus เราเก็บพิชิตศัตรูทั้งหมดได้ เจ็ดสิบ เปอร์แล้ว augment ของ Juggernaut บวกอีก สิบ เปอร์เป็น แปดสิบ เปอร์นะครับ แต่ถ้าเลือดน้อยนี่ก็เป็น ร้อย เปอร์เลยนะ โอ้โห เอาเรื่อง อ่ะ ไหนๆก็น่าจะไม่ได้เลือกไอเทมอยู่แล้วครับ ตอนนี้เรายิงยาว หนึ่งร้อย เต็มมา ใส่ไอเทมให้เลยนะครับ Bloodthirst ก่อนแล้วเดี๋ยวว่าจะไปทางไททันแหละ ได้ทั้งยืนได้ทั้ง damage ส่วนชิ้นสุดท้ายครับมันยังมีไอเทม on อยู่นะฮะ ที่เรายังไม่ได้น่าจะได้ในรอบ สามขีดห้า รอลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรอ่ะตอนนี้ครับดาเลียสของเราน่าจะถึกครับค่อนข้างที่จะถึกเลย จาก Juggernaut มี Bloodthirst มาดูดเลือดอีกนิดนึงได้ damage จาก augment อีกหน่อยนึง อืม ถ้า crit สักหน่อยก็คงจะดี <laughs> กาเลนครับตัวที่สองนะครับ ยังไม่สองดาวอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเริ่มเคลียร์เจ้าพวก Rogue ทิ้งไป ก็จะเหลือแต่พวก Juggernaut กับ Noxus นะฮะ Noxus ที่ถ้าเปิดมาขั้นสองก็คือได้ damage ได้เลือด แต่ถ้า Juggernaut เปิดมาขั้นสองก็คือได้ลดความเสียหายครับ ได้ยืนนานนะฮะ น่าจะทุก damage เลยนะ ต้นเกมเดี๋ยวผมเน้นยืนไปก่อนนะครับ ตัวสองดาวมันไม่ค่อยมีเลยตอนนี้สำหรับตัว Noxus นะฮะ ก็เดี๋ยวเอา Juggernaut ไปยืนยืนก่อน ยื้อเวลาให้ดาเลียสครับได้ damage ส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับ Sorcerer ฮะมีเป็น Bruiser ขั้นหนึ่ง สองดาวบานเบอร์ครับแนวหลังครับดาเลียสเราก็จะเริ่มฟันไม่เข้าแล้วนะฮะเลือดเยอะจัด ไอเทม damage ไม่ค่อยมีฆ่าไปโอ้โห อันนี้ไม่ติด cri นะครับ คือถ้าติด cri ตอน skill เนี่ยว่าน่าจะแรงก็เดี๋ยวต้องหาดาบมาเพิ่ม อืมอุ้ยไม่ cri ก็ โหดได้ ดูสภาพแล้วยังไงก็ไม่น่าจะได้เลือกไอเทมนะครับ ดูไอเทมแนะนำนะฮะเขาไม่ได้แนะนำไอเทม cri นะ อย่าง Infinity Edge นะครับ ก็คือสาย fighter อาจจะเป็นพวกเน้นยืนนะครับ ไม่ได้ damage จ๋า แต่เราจะใส่ก็ได้นะครับ มันแค่ไอเทมแนะนำอ่ะ ไอเทมที่เหลืออยู่ก็นั่นแหละฮะ อืม <laughs> เอา นี่แล้วกันนะครับ ผ้าคลุมแพงดี คิดไม่ออก มันก็จะเป็น Quicksilver ได้นะฮะ ถุงมือกับผ้าคลุม เอ้า ไอเทม on ดีกว่า อืม มีของใหม่นะครับ ไอเทม on มีอะไรน่าสนใจบ้างให้ดาเลียสเนี่ย อันนี้ได้ damage เพิ่มเติมนะครับ ถ้าตีศัตรูที่ติดเครื่องหมาย อันนี้ของเล่นใหม่ก็ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างๆได้หกร้อยหน่วยนะครับ ได้เลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ส่วนผสมครับที่มันจะบวกมาเป็น stat เนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจนะฮะ ก็คือเป็นไอเทมยืนไปเลย บวก สามสิบ หน่วยทั้งกายภาพทั้งเวทนะฮะ แล้วก็ได้ damage มา สามสิบ ด้วย แล้วเราก็วางตัวแบบไม่ได้ติดใครอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้เลือดมาอีก หกร้อย หน่วย ก็คล้ายๆกับไททันดีๆนี่เองฮะอันนี้ แต่ stat อาจจะไม่ได้เยอะเท่านะครับ แต่ได้เลือดมาแทน มันก็ไม่เร็วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีมากมาย ลองใช้ดู ลองใช้ดูของเล่นใหม่ ผมว่าไม่ได้แย่นะฮะอ่ะสุดท้ายอาจจะไปต่อด้วยไททันก็ได้ หรือว่า Infinity Edge เดี๋ยวดูกันว่าไอเทมมีอะไรน่าสนใจ ตอนนี้ได้สี่ Juggernaut แล้วนะครับ โคตรยินไปเลย มี Bloodthirst อันเดียวก็คือคิดว่าน่าจะอมตะแล้วแหละ <laughs> อ่ะโอเคฮะ รอบนี้ครับ เจอกับไอโอเนียไม่น่าติดปัญหาอะไรครับ ดาเลียสเราสองดาวยิงยาวไปทั้งถึกทั้ง damage เอ้ามาเพิ่มมาดิ ผมว่าสุ่มเลยดีกว่ามั้ง ได้สุ่มก่อนได้มีโอกาสเจอก่อนนะฮะสำหรับดาเลียสคิดว่าน่าจะมีคนเล่นบ้าง ซึ่ง rate ตอนเวลเจ็ดกับเวลแปดก็เท่ากันฮะสำหรับตัวสามบาท โอ้โห มีไรส์เป็น Invoker ครับไปเล่นได้เหมือนกันฮะ เล่นได้เหมือนกันขำๆตัวห้าบาทนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มาฮะสี่บาทก็บานเบอร์เลยก็โอ้โหวันนี้ดวงเราดีฮะ โอเคฮะ มาลองดูไอเทมกันครับ โอเคได้ Crest มาฮะ Crest นี่คือได้ Noxus นะครับ เอ้าไม่มีธนูสักอันเลย ว่าจะทำไททันสักหน่อย หรือ Hand of Justice ดีวะ Hand of Justice ก็น่าสนใจแต่ Redemption ก็น่าสนใจนะฮะ ผมอยากได้ Redemption มากกว่า มันจะได้ช่วยยืนให้กาเลน ให้พวก Juggernaut ไหนๆก็เปิดมาสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อด้วย Noxus หกก็ได้ครับ ถ้าเราไม่เล่นไลฟ์ สุ่มเลยครับเวลเจ็ดฮะ หาดาเลียสสามดาวเลยแล้วกัน อ่ะ กาเลนฮะสองดาว ไคสะ วันนี้ไม่เล่นนะครับโผล่มาเต็มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บเงิน สี่สิบ ก็ได้ฮะ รอบนี้ครับเจอกับบลูสเตอร์ฮะ มีเฟลยอร์ดเปิดมาขั้นหนึ่งครับ เอามาลดเกราะศัตรูนะฮะ damage อาจจะอยู่ที่เล็กไซฮะ เล็กไซมีไททัน มีไอเทมออนเป็นเจาะเกราะ และก็โอ้โห โดนทั้งสนาม หลบเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีครับ โดนเจาะเกราะทั้งหมดครับ อ่ะ เรียบร้อยฮะ ผลเอฟเฟกต์หายไปชนะไปครับ Augment สุดท้ายของเรา Invoker คงจะไม่เอานะครับ มี heal ครับ heal ผมว่าน่าจะเพียงพอ น่าจะเอา damage สักหน่อย ก็คือ Social Distance นะครับ ไป stack อันเก่าได้ ในขั้นแรกเรา สิบสอง เปอร์ครับ อันนี้ ยี่สิบ เปอร์ ก็จะเป็น สามสิบสอง ครับ Noxus อ่าจริงๆก็น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจ ฆ่าได้ทันทีเลยครับ แต่เดี๋ยวเอา Social Distance แล้วกันนะครับ ผมอยากได้ stack อันนี้มันส่งผลทั้งทีมนะครับ ก็คือมันจะให้พวก Juggernaut ด้วย ที่เรา buff ไว้ตั้งแต่อันที่สองอ่ะ อักเป็นที่สอง กลายเป็นว่าตอนนี้ผมจะเน้น Juggernaut แล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเอาไอเทมให้กาเลนหน่อยนะครับ เอาไป Redemption นะฮะ ไปเน้น Juggernaut เอา Juggernaut ยืนนานๆนะครับ ที่เหลือไอเทมมันไม่สวยเท่าไหร่เลย เดี๋ยวรอดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจ จริงๆกาเลนนี่ไม่ใช่ตัวแท้งนะฮะก็จะเป็นตัว fighter คล้ายๆดาเลียสนั่นแหละแต่วันนี้เราไม่ได้เอากาเลนมาเป็น damage ก็มาช่วย redemption ช่วย heal หน่อยไหนๆก็น่าจะยืนนานนะครับรอบนี้ครับเจอกับเดมิเซียฮะมีอยู่ขั้นหนึ่งครับ item แสงหนึ่งอันกาเลนเราแท้งหนักมากครับหมุนกันไปหมุนกันมาแต่กาเลนเราโดน damage เยอะนะแต่แข็งนะฮะกว่าจะตายเนี่ยครับจากไปเหลือศัตรูอีกไม่เท่าไหร่นะครับดาเลียสเรายังพอสู้ได้อยู่และมี skill ของไลซ์นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสนามของเฟลยอร์ดนะมันก็จะเป็น skill แบบทำน้ำแข็งทำ slow นะฮะ skill ไลซ์นี่จะขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์สนาม คาตาลิน่าฮะ อืมสองดาวไปดิ มีเซตฮะเซต Juggernaut เหมือนกันนะครับไหนๆมาทางนี้แล้วฮะเดี๋ยวเอาเซตสักหน่อยอ่ะคาตาลิน่าอีกแล้วมามา ตัวสี่บาทนี่บานเลยเนี่ยนี่เวลเจ็ดเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่สี่บาทของเราก็คือนาซัตนะครับอือคาตาลิน่าสองดาวสองตัวและเซตอีกหนึ่งตัว เอาเซตหน่อยเอาเซตหน่อยผมจะเน้น Juggernaut นะครับจากตอนแรกเน้นจะเน้นน็อกซัตแต่ดูเหมือนว่าไป Juggernaut ก็น่าสนใจดีได้ augment มาเสริมแล้วนะครับน่าจะมี damage หน่อยรอบนี้ครับเจอกับอินโวเกอร์ฮะลิซานด้า item จัดเต็มมาเลยมีเฟลยอร์ดขั้นหนึ่งครับมาลดต้านทานเรานะฮะทั้งกายภาพทั้งเวทซึ่งดาเลียสของเราก็พอไหวอยู่นะฮะนี่สับไปเอาเลือดคืนมานะครับโอเค ยาวไป ไม่น่าจะได้เลือก item นะฮะ อ่ะไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกันครับพวกนี้มันเป็นอะไรที่ไปผสมต่อ damage ไม่ได้เลยครับเอาตัวมาแล้วกันนะฮะได้คาถามาไม่ ไม่ได้ใช้อีกแหละนอกจากว่าให้คาตาลีน่า การเล่นมาอีกแล้วส่วนเคซันเต้นี่มันบาสันนะครับไม่ไม่มีคู่เลยนะครับไม่มีคู่เลยอ่าผมขายอะไรดีฮะนี่แล้วกันไหนๆห้าบาทมาเยอะแล้วสงสัยเจ้าน็อกซัตจะเหลือแค่ขั้นเดียวนะฮะอ่ะไปไปให้หมดก็จะมีน็อกซัตตัวสุดท้ายฮะไซออนนะครับตัวห้าบาทซึ่งไปแทนแคสซิโอเปียก็ได้แต่อินโวเกอร์เราจะหายนะครับมานาก็จะได้ช้าลง อืมคาตาอีกแล้วว่ะคาตารัวๆ เจอกับยอร์เดนครับยอร์เดนอันนี้สามดาวสองตัวแล้วนะฮะถ้าสามดาวอีกตัวหนึ่งก็คือได้สี่ดาวแล้วนะแล้วก็ดูดูแล้วน่าจะเป็นทางทีโม่นะครับมีมัลติแคสฮะการเลนเข้าไปหมุนครับดาเลสโดดสับไปก็เรียบร้อยฮะได้อยู่ เวอร์วิกครับดึงมาฮะเผื่อได้สามดาวครับดาเลียสฮะสองดาวสองตัวขาดอีกสามตัวเท่านั้นอ่ะอีกสองตัวมาดิ คาตายอีกแล้วว่ะเวอร์วิกขายทิ้งไป นาซัตครับนาซัตนี่ Juggernaut นะฮะแต่ไม่ได้หยิบครับลืมบอกตามตรงเลยลืมไม่แก้ตัวอะไรทั้งนั้นฮะลืมไปเลยว่านาซัต Juggernaut นี่คือหาแต่ดาเลียสแล้ว ให้รางวัลคนสามดาวหน่อยคาตาลีน่าสามดาวอ่ะเอาไปตอนแรกว่าจะไปให้นะฮะแต่สามดาวก็เอาไปให้รางวัลคนสามดาวหน่อยไอเทมก็จะเหลือแค่นี้นะฮะมีลุ้นไม่ไปทางไททันก็ยังคงได้ Infinity Edge อยู่ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นส่วนไอเทมจะออกมาเป็นอะไรนะฮะรอบนี้ครับเจอกับไอโอเนียฮะสามดาวสองตัวชนะไปครับ โอเคครับเดี๋ยวหาดาเลียสอีกสักสองตัวนะครับขอสามดาวขึ้นมาตัวหลักของเรา อ๊บไม่เจอเจอเซตว่ะไป เผื่อได้สามดาว อืมอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเซตอีกสองตัวนะฮะเซตอีกสองตัวจะสามดาวตามตามกันไปเก็บตังค์กันดีกว่า <laughs> มันจะได้มีช่องให้ได้ไอเทมด้วย ไอเทมครับถุงมืออีกแล้วฮะ คาถา ไม่รู้จะไปยังไงเลยดาเรียสไอเทมสุดท้ายไม่รู้จะเอาอะไรเลยครับ สุ่มก่อนแล้วกันสุ่มก่อนแล้วกันได้กาเลนฮะ ไปไม่เจอสี่บาททั้งนั้นสี่บาทรัวๆฮะยังก็เวลแปด <laughs> วันหลังสุ่มเวลเจ็ดก็ได้นะเอาเรียบร้อยเลย โอเคฮะเลิกสุ่มครับน่าจะต้องรอไปเวลแปดเลยใส่เคซันเต้ลงไปส่วนเซตจะสามดาวไหมก็แล้วแต่ชะตากรรมนะครับไม่มีไอเทมอะไรให้ตอนนี้ไอเทมดาเลียสก็เดี๋ยวอาจจะต้องไม่ Quicksilver ก็ต้อง Guardbreaker นะฮะ จะไปรอข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะโผล่มาเป็นอะไรเพราะว่าคาตาลีน่าเราก็ไอเทมยังไม่เต็มเหมือนกันส่วนในรอบนี้ครับเจอกับเดเมเซียฮะมีเป็น Juggernaut นะครับสามดาวแล้วเป็นยังไงฮะไอเทม damage ไม่มีก็สับไปเก้าร้อยกว่านะฮะพอได้อยู่แหละได้ยืนเดี๋ยวก็มี damage เอง ผมตัดสินใจนะฮะเดี๋ยวเราทำเป็น Guardbreaker แล้วกันครับมันได้เลือดได้เลือดก็ไปเสริมให้ Bloodthirst เนี่ยสร้างโล่ก่อนตายได้มากขึ้นตาม Max เอช พี นะครับก็ยิ่งมีเลือดเยอะยิ่งได้โล่เยอะแล้วก็มันอาจจะแรงขึ้นด้วยถ้าเจอกับศัตรูที่แบบว่ามีโล่นะฮะส่วนไอเทมสุดท้ายคาตาใส่อะไรดีวะ Ionic สองอันเหรอ ก็ได้แค่ช็อตเลยดิ คอมโบตอนนี้ก็อาจจะเป็นกากอยนะครับแล้วก็ Jewel Gauntlet ให้กับไลซ์ที่ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรเร่ง mana นะครับและดู damage ไลซ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย รอบนี้ครับเจอกับวอยนะฮะวอยขั้นที่สองแล้วแหละปึ้มขึ้นมาเราเอาดาเลียสศพไปข้างแล้วนะครับแล้วดูเลือดเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ยอ่ะลองดูฮะ ทีมอะไรต้องเน้นสามดาวเยอะๆนะครับถึงจะได้เลือดได้ damage เยอะสำหรับลูกที่ summon ออกมานะครับอ่ะโอเคฮะเก็บไปได้ครับแต่ตัว Juggernaut ของเรานี่ก็หายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะก็จะเหลือแค่ดาเลียสครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคาตาคาตาลีน่าช่วยไว้และดาเลียสสร้างโล่ขึ้นมาครับกันตายเมื่อกี้คลิกไปพันสามโอ้โหได้เรื่องว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเวลแปดเลยแล้วกันนะครับผมจะทำร้อยแต้มเต็มไม่รู้จะได้ไหมนะลองดูกัน รอบนี้ครับเจอกับเดเมเซียนะฮะกลายเป็นกาลิโอไอเทมแสงไปแล้วเพราะว่ากาเลนไอเทมเต็มนะฮะกาลิโอเลยได้ไปก็จะมีเป็นสามดาวเวอร์วิกฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะ ตอนที่ชนะได้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ ดาเลียสนะคาตาทั้งนั้นนะฮะส่วนดาเลียสก็คือมายืนแท้งให้ครับก็มี damage นิดหน่อยครับ อย่างว่าไอเทมมันไม่ค่อยตรง <laughs> ไม่ได้เลือกไอเทมเลยนะฮะหาไอเทมโดนใจไม่ได้เลยอะเดี๋ยวเราเอาเป็นสัญลักษณ์ไหมสัญลักษณ์น็อกซัสจะได้ไปขั้นสองได้ก็จะได้ damage ให้ดาเลียสขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องหาตัวน็อกซัสใหม่นะครับเอาสัญลักษณ์ให้พวก Juggernaut นะฮะแล้วก็สองตัวอย่างไลซ์อย่างเคซันเต้เอาออกไปก่อนมันก็จะเป็นหกน็อกซัสได้นะครับแล้วเดี๋ยวไลซ์ลงเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ ก็เอาสัญลักษณ์ให้กับเซตไปแล้วกันนะครับเซตจะสามดาวแล้วขาดอีกตัวเดียวรอบนี้ครับเจอกับอินวอเกอร์นะครับฝั่งนั้นก็มีไลซ์แล้วนะครับมานามาอย่างรวดเร็วคาตาลีน่าจะแตกแล้วนะครับดาเลียสของเรายังเดินชิวๆอยู่เลือดยังเยอะอยู่ชนะไปฮะ เหลือสามทีมสุดท้ายแล้วนะครับฝันของเราใกล้จะเป็นจริงแล้วก็คือร้อยแต้มเต็มยังไม่แตกเลยต้นเกมแบบมาดีมากนะครับได้ตัวสามบาทมารัวๆเลยอ่ะคาตาลีน่าฮะไอเทมสุดท้าย <laughs> ไม่รู้จะใส่อะไรนอกจากว่าไอออนิกจริงๆนะครับจะใส่จีเวลก็เลตสองอันมันก็จะซ้ำๆอยู่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมันจะเป็นรอบคีปใหญ่รอบต่อไป เจอกับยอร์เดนครับสามดาวสามตัวเรียบร้อยแล้วฮะและทีโม่ขึ้นเป็นสี่ดาวอ้าวลองดูกันครับยืนไหวไม่ไหวจักรนอตของเราไปแล้วครับดาเลียสครับไปล้วงทีโม่แล้วฮะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ คือบอกเลยว่ายืนถึกมากๆอ่ะ <laughs> จักรนอตของเราอ่ะแทบไม่ตายสักตัวเลยนะครับสี่ตัวจักรนอตเราไม่ตายเลยถ้าได้เซตสามดาวไปตัวนี่คือแจ่มเลยฮะโอ้โห อ่ะเอาไปแล้วนะครับทีมเขาแตกไปครับไม่รู้ว่าเจอใครแต่ได้เจอทีมยอร์เดนสี่ดาวก็หนักหน่วงอยู่และทีมสุดท้ายเหมือนจะเป็นทีมวอยนะครับอ่ะวันนี้ฝันเป็นจริงฮะร้อยแต้มกันอีกสักคลิปหนึ่งจักรนอตยืนนาน damage ก็มีบ้างถ้าไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวก็มาเองนะฮะตอนนี้ดวงดีด้วยแล้วครับต้นเกมมันมีตัวสามบาทมาสี่ตัวก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบหน่อยจริงๆเราจะเอาน็อกซัสขั้นที่สองเลยก็ได้นะครับไม่ต้องทำจักรนอตขั้นสองมันก็จะได้ damage ขึ้นมาได้เลือดขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ผมหยิบจักรนอตมาแล้วก็เลยเอออยากได้สักหน่อยไม่อยากทิ้งมันนะก็เลยจัดเลยเสียดายว่านาซัตผมลืมไปว่าเขาคือจักรนอตนะครับและตัวสุดท้ายก็ไซออนนะฮะยังจำอะไรไม่ค่อยได้เอาไว้เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับอ่ะวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ